สวัสดีครับ รอบดึกนะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่ 20 เมษายน 2563 เนาะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 20 มื้อนี้มีของดีมาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องเด้อ ของดีแนวใด ฮู้บ่ครับหมากหยังนี่ รู้หรือไม่หมากอะไร รู้หรือไม่หมากอะไร นี่หมากอะไรนี่ เขาเรียกว่าเสาวรสครับนี่ หรือหมากกระทกรกเนาะครับเนาะ หมากกระทกรก กินละแลงเป็นยาระบายครับ รักษาลำไส้ เอาเลยครับ เดี๋ยวโชว์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ หนึ่งครับ หมากกระทกรกครับ สอง มีด สาม ถ้วย สี่ ช้อนครับ สี่ช้อน เดี๋ยว ห้าครับ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จนะครับ หกครับ หกครับ ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วหอมๆ ครับ ครับ เจ็ดครับ พริก และหรือน้ำตาลถ้าคนชอบหวาน แต่อันนี้เสาวรสหวานอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ ลงมือทำกันเลย ปาดครึ่งครับ ควัดครับ บัดนี้ควัด คุ้ยนะเขาเอิ้นนะ
คว้าน
คว้านครับ คว้าน ตักออกจากนี่ ตักออกจากนี่ครับ แล้วก็ใส่ถ้วยครับ ใส่ถ้วย อีกครึ่งหนึ่งครับ ตักออกนะครับ ต่อไปเราก็ทำไปเรื่อยจนกว่าเราจะพอใจนะครับ อย่ากินหลายเนาะ จวดขนาดครับ เบิ่งนะครับนี่ คว้านออกนะครับคว้านออกนะ เอาไส้มันด้วยนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการปรุงรสครับ เราก็จะใส่ปลาร้าก่อนนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเทใส่จานกันเลยครับมันกินยาก เทใส่จานครับ ปรุงครับอันนี้ เอาพอประมาณนะครับได้ใส่หลายเด้อ ใส่หลายแซ่บหลายเลยครับเนี่ย ปิดเลยครับเราจะไม่ใส่เยอะครับ ปิดเลย ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่ตัวชูโรงนี่ทำให้หอม ข้าวคั่วแล้วก็ปิด ต่อไปพริก พริกครับ พริกขั่วเขาเนี่ยครับพริกบดเนี่ยครับ เอาไป พริกเสร็จนะครับ คนครับอันนี้ แซ่บบ่เท้า แซ่บบ่ คนทันทีแหละครับ โซ่เสียกันแต่จังไร ชัดบ่ครับ ชัดบ่ เอา เอาละเอาละน้ำลายไหลแล้ว <laughs> จักหน่อยครับ มันสุดยอดเลย แซ่บครับ มันจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆหวานอมเปรี้ยวนะครับ รสชาติเสาวรสครับ แต่ว่าแซ่บ บางคน จะกินแล้วเคี้ยวเม็ดนะครับ บางคนไม่เคี้ยว กินลึกครับ อะไรอีกไหม พริกอีกไหม อยู่กันสองคนก็กินคนละถ้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นะ ต้องทำตามกระแสครับโซเชียล ครับ
ระยะห่างทางสังคม
ต้อง รักษาระยะห่างทางสังคม ช้อนใครช้อนเรามัน แซ่บ ปกติเนาะ ปกติเขาก็ กินอยู่แล้วคือน้ำเสาวรสที่เป็น ที่เขาทำขายสำเร็จรูปนะครับ เขาก็ซื้อมากินสดๆครับ 100% เนี่ย ของหายากเลยครับเนี่ย ไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ บ้านนี้ไม่กินผงชูรส บ่เห็นบ่กินครับ ไม่มีในบ้าน พยายามลด ไปกิน ตามร้านต่างๆก็ ถ้าสั่งบอกได้ว่าไม่ใส่ก็คือจะสั่งจะบอก <laughs> ชื่นใจ มีแห้ง ครับ อ่ะ โอเคมีแห้งแซ่บหลาย จะมาแซ่บเถอะเนาะ กระทกลก ภาษาปากกลางเอิ้น เสาวรส ครับ โดยธรรมชาติแล้วจะมีสองสีนะครับ สีเหลืองสีม่วง อันนี้คือเหลืองปนม่วง <laughs> นะครับ อันนี้อยู่กลาง แล้วก็สีมีสีม่วงนะครับ สีม่วง อันนี้ผสมมา น่าจะนะครับ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเสาวรสครับ แต่ว่าเนื้อหานะครับ คือเนื้อภายในนี่ รสชาติเขาจะไม่แตกต่างกัน หวาน อมเปรี้ยว แล้วแต่ลูกว่าบางลูกออกเปรี้ยวมาก บางลูกออกหวานมาก ธรรมชาติของเสาวรสครับ อร่อย นะครับ บำรุงลำไส้ ทำให้ขับถ่ายสะดวกสบายครับ ผมจะกิน แบบนี้ถ้ามี ก็จะไปดูที่เขาขายเป็นประจำเนาะ ไปดูเขาขายเป็นประจำ ถ้าเกิดมีก็ซื้อมาไว้เป็นถุงนะครับ นี่หนึ่งถุงนะ กินไปประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ซื้อมา4ถุงก็หมดนะซื้อมาสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ สามารถเก็บไว้ได้นาน ผมปลูกไว้อยู่2ต้นนะครับ ก็ ถึงช่วงระยะเวลาผลผลิตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็ จะได้กินทุกวันนะครับ ทุกวันแล้วก็สอยกิน บางทีเจ้าของเขาก็มากินก็คือกระรอกนะครับ พี่รอกมากิน พี่รอกมาแล้วก็ เจาะ กินกันเหมือนเขาเป็นเจ้าของเองอะครับ พวกผมนี่ได้กินส่วนน้อยเลย เจ้าของคนปลูกเนี่ย แต่เขาเป็นคนดูแลเนาะ เพราะว่าเขาอยู่เฝ้าทั้งวัน เราอ่ะกลางวันไม่ได้เฝ้า <laughs> นะครับ ก็โอเค ก็ ขอฝากสรรพคุณ ขอฝากประโยชน์ของเสาวรสนะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วก็ นั่นแหละครับ <laughs> นะครับ เป็นยาระบายอ่อนแล้วก็รสชาติดีนะครับ มีวิตามินซีด้วยนะครับ มีวิตามินซีด้วยก็จะช่วยในเรื่องของฟันออกตามไรเหงือก ไม่ใช่ เลือดออกตามไรฟันนะครับ เลือดออกตามไรฟันนะครับ ตัวนี้สามารถที่ช่วยได้นะครับ วิตามินซีสูงพอสมควรนะครับ ขอบคุณและสวัสดีถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับ ท่านเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ